สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวบ้านโรสมีเมนูไข่เจียวดอกโสนมาฝากกันค่ะส่วนขั้นตอนการทำ ตามไปดูในคลิปเลยค่ะนี่เลยค่ะดอกโสนรสซื้อมาวันนี้20 บาทมาจากตลาดนะจะมีก้านแข็งๆแบบนี้เราก็อย่าลืมเด็ดก้านดอกโสนออกให้หมดเมื่อเรา เด็ดก้านออกหมดแล้วเราก็นำดอกโสนของเราไปล้างน้ำให้สะอาด 2-3 รอบจากนั้นอย่าลืมสะเด็ดน้ำและบีบ น้ำออกจากดอกโสนเบาๆนะถ้าเราบีบแรงๆเดี๋ยวดอกไม้ของเราจะช้ำสีคล้ำไม่สวยเมื่อเราไปประกอบอาหารวันนี้เราจะใช้แป้งทอดกรอบใส่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะเกือบ2ช้อนโต๊ะนะลงไปโรยในดอกโสนของเราใช้ช้อนหรือว่าอะไรก็ได้นะมาคลุกเคล้าให้แป้งคลุกดอกโสนให้ทั่วนะเมื่อเราคลุกเสร็จแล้วเราก็จะพักตั้งไว้สักครู่เราเตรียมไข่นะวันนี้รสใช้เป็นไข่เบอร์2ที่รสตอกใส่ถ้วยเล็กก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติไข่เกิดเน่าขึ้นมาจะได้ไม่ต้องเสียดายทิ้งไข่หมดแล้วจะมีเศษไม่สะอาดเศษฝุ่นเกาะเราก็ ตัดออกนะจากนั้นก็จะใส่เกลือป่นเล็กน้อยจะไม่ใส่เยอะนะเพราะว่าเราจะทานกับซอสจะทานกับน้ำพริกถ้ามันเค็มเกินไปเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะไข่ที่เราตีกับเกลือเมื่อเกลือละลายดีแล้วก็เอามาลงในดอกโสนที่เราคลุกแป้งแล้วก็คุเลคุเลคลุกเคล้าแบบนี้นะคะคลุกเคล้าให้ไข่ที่เราตอกเมื่อสักครู่นะคะให้ คลุกเคล้าให้ เข้ากันนะจากนั้นเราจะใช้วันนี้จะทำเป็นทรงคอนโดก็เลยใช้หม้อใบเล็กๆเป็นหม้อเก่าอลูมิเนียมนะเทน้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันของเราร้อนจัดดีแล้วจะใช้ไฟกลางก็นำดอกโสนกับไข่ที่เราคลุกไว้ลงไปเจียวนะคะจะเรียกทอดก็ได้นะเห็นไหมไข่ก็ขึ้นฟูน่ากินมากเลยค่ะทุกคน ขึ้นฟูอย่างสวยงามนะคะจากนั้นใช้ช้อนหรือว่าอะไรก็ได้นะมาจะทำให้ ไข่ของเราดอกโสน สุกทั่วถึงชะแง้มดูได้นะดอกโสนนี้จะมีให้กินส่วนมากก็จะเป็นฤดูฝนนะคะแต่ทางใต้แถวใต้ตอนล่างจะหายากนิดนึงนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากข้างบนนะคะสีสวยมากเลยค่ะกลิ่นก็หอมหอม ประมาณนี้นะใช้ไฟกลางนะอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวดอกโสนไข่เจียวของเราจะ ไหม้ซะก่อนเมื่อเราพลิกดูแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นรูตรงกลางจากที่จะเป็นไข่เจียวคอนโดเป็นไข่เจียวดอกโสนโดนัทแล้วกันนะคะไม่ว่ากัน ผิดพลาดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเห็นไหมดอกโสนน่ากินค่ะทุกคนกลิ่นนี่หอมมากเลยแล้วก็จะ พลิกแบบนี้นะจะได้สุกกันทั่วถึง รอสักพักนะคะ เดี๋ยวรสก็จะยกดอกสโหนที่ ทอดหรือว่าเจียวก็ได้เนี่ยนะคะ จะสะเด็ดน้ำมันค่อยๆระวังนะคะ ขั้นตอนนี้เพราะว่าเตา เดี๋ยวน้ำ หม้อจะกระเด็นลงก็เลยต้องระวังนิดนึง เอาไปสะเด็ดบนตะแกรงหรือว่าอะไรก็ได้นะ พักไว้ให้น้ำมันหยดลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แต่ว่าล้างสะอาดแล้ว เป็นรูตรงกลางไม่เป็นไรจากคอนโดเป็นโดนัทได้นะคะ นี่เลยค่ะ ไข่เจียวดอกสโหนทานกับน้ำพริก หรือจะทานกับซอสพริกก็อร่อยค่ะ ดอกสโหนนี้ มีให้กินช่วงฤดูฝนนะคะ จะเยอะกว่าเป็นพิเศษนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาไข่เจียวดอกสโหนนะคะ ก็ประมาณนี้ ฟูฟูอร่อยอร่อยกรอบๆไม่อมน้ำมันค่ะ ใครทำใครมือใหม่ก็ทำได้ค่ะทุกคน ทานกับข้าว สวยร้อนๆ ราดกับซอส หรือจะจิ้มน้ำพริกกะปิ ลวกก็อร่อยนะคะ ราดซอสคล้ายๆกับเรากินเหมือนหอยทอดนะคะ คืออร่อยค่ะ อยากบอกว่าอร่อยจริงๆ ลองไปหาดูแล้วก็ลองทำดูนะคะ เมนูนี้หรือจะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ ดอกสโหน นี่เลยค่ะ ราดกับซอสแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกับโรสด้วยนะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอตัวไปทานข้าวกับไข่เจียวดอกสโหนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ กดทั้งหมดนะ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนกันค่ะ